สวัสดีค่ะ แม่ปุ้ยนะคะ จากเพจ Mommy Work From Home นะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาพาสอนวาดน้อง cactus น่ารักน่ารักกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะปุ้ยจะทำ texture กระดาษขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นบัตร texture กระดาษที่ปุ้ย สร้างเอาไว้นะคะ แล้วก็มีแจกให้นักเรียนที่ เรียน วาดรูป กับปุ้ยนะคะ เราก็ระบายลงไปก่อนเลย นะคะ ก็จะได้เป็น texture กระดาษแบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะตรง layer เราก็จะเปลี่ยนเป็น Linear Burn นะคะ แล้วเราสร้างขึ้นมาอีกอันนึง นะคะ เปลี่ยนเป็น Sketch Brush นะคะ ปุ้ยก็จะวาดเป็นกระถางต้นไม้มาก่อนเลยเนาะ เป็นวงรีนะคะ เลือก ให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึง Duplicate นะคะ เลือกอันหนึ่ง ลงมาไว้ให้ตรงกันนะคะ แบบนี้ แล้วปุ้ยใช้วิธีการ ย่อให้เล็กลงนะคะ แล้วก็ลากไว้ให้ตรงกัน ก็จะได้เป็นตูดของกระถางแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะ เส้นนะคะ โดยปุ้ยจะกำหนด drawing guide นะคะ ให้เป็น symmetry นะคะ เป็นแนวตั้งนะคะ กด done เราก็จะวาดลงมาเลยนะ ก็จะได้เป็นกระถางต้นไม้แบบนี้ง่ายๆ เข้ามาแล้วนะคะ ใส่ความหนาของกระถางนะคะ ใส่เป็นความหนาของกระถางต้นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้อีก ก็จะใส่ความหนามาด้านนี้แบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ ตรงมุมเขานิดนึงค่ะ นี้นะ ก็จะได้ทั้งสองด้านมีความเท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มากดปิด drawing axis นะคะ เอาแกนออกไปเนาะ ในกระถางแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กำหนดรูปทรง ของตัว น้อง cactus ของเรานะคะ เดี๋ยวแม่ปุ้ยจะวาด เราจะเลือกให้ตัว cactus เขาเนี่ย ใหญ่นิดนึงแล้วก็เอาเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ วิธีการวาดนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำให้เป็นภาพ PNG โดยไม่มีพื้นหลังนะคะปุ้ยก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะแล้วก็เลือกลายเส้นเป็น monoline เลยนะคะ monoline นะคะจะอยู่ใน calligraphy นะคะแล้วก็เลือก เปลี่ยนสี background ตรงนี้นะคะเป็นสีดำ แล้วก็มาที่ layer นี้นะคะ สร้าง monoline ขึ้นมา วาดพื้นเขาเข้ามาเลย วาดเหมือนเป็นพื้นเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเราลงสีน้ำอะค่ะตัว brush มันค่อนข้างมีความโปร่งแสงนะคะพอเวลาเรา วาดแล้วเราเอาไปลงเนี้ยค่ะ มันจะ โดนสีอื่น background สีอื่นกินเข้ามานะคะปุ้ยก็เลยจะลงสีขาวไปเป็นพื้นไว้ก่อนนะคะ พอเรากำหนดเป็นเส้นขอบแล้วนะคะแล้วก็ลากมาใส่เลย อันนี้จะเป็นพื้นของงานของเรานะคะ ลงสีเลยนะคะปุ้ยจะเลือกเป็น เซต palette set อันนี้นะคะลงสีใช้สีนี้นะคะลงเป็นพื้นไปก่อนนะคะโดยใช้ brush ของปุ้ยเองนะ Clipping Mask นะคะเพื่อที่จะได้อยู่ใน layer ของตัว สีขาวอันนี้เนาะ มันจะไม่เกินนะคะ ใส่เงาเพิ่มเขานิดนึงเพราะว่าตรงส่วนตรงนี้นะคะมันจะต้องมีความเข้มนะคะมันเป็นส่วนที่มุมมันเป็นมุมหักลงมาแบบนี้นะคะ มันจะต้องมีความเข้มของเงานะ แล้วก็ ตรงโคนของตัว cactus ด้วยเหมือนกันนะคะก็จะต้องมีความเข้มนะคะ แล้วก็ใช้ brush เป็นตัว blend ก็จะใช้เป็นตัว blend brush นะคะ ลดน้ำหนักมือลงไปนะคะนิดนึงนะ หรือถ้าใครอยากจะให้เห็นเป็นลายแบบ ลายของคราบสีชัดเจนนะคะกดแรงๆนะคะย้ำเข้าไปเลยค่ะปึ๊บ มันจะเห็นเหมือนเป็นคราบของสีน้ำชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอเราได้สีพื้นแบบนี้นะคะเราก็อาจจะใส่ลูกเล่นนะคะเป็นสีเหลืองเพิ่มเข้ามานิดนึงนะคะ เพื่อให้เป็นแบบว่า ตัว cactus เนี่ยเขามีแบบมีหลายสีนะคะ เพิ่มความเข้มได้นะคะแล้วก็เกลี่ยเหมือนเดิมเลย เพิ่มสีชมพูเข้ามาอีกก็ได้ นะคะให้มันดูแบบ ภาพมันมีความแบบหลายๆสีมากขึ้นนะคะ แบบนี้ก็ได้นะแล้วก็เกลี่ย หลังจากนั้นนะคะปุ้ยจะใช้สีขาวนะคะในการทำเงาเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ layer ตรงนี้นะเดี๋ยวปุ้ยจะใช้ ลงมาก่อนเลยนะคะบัตรใหญ่ไปลดลงมานะคะ ส่วนที่ต้องถูกขอบนอกด้านนี้บางนะคะตรงนี้จะต้องเข้มเนาะ เราก็ใช้สีเหลืองนะคะสีที่อ่อนขึ้นนะคะ เข้ามานะคะตรงปลาย นิดนึง แล้วก็ เกลี่ยค่ะ เกลี่ยสี แล้วจากนั้นนะคะปุ้ยจะใช้สี เนี้ยค่ะแล้วก็ ใช้วิธีการทำเป็นคราบๆอะค่ะให้เหมือนว่าดินมันไม่มีความแบบว่า ไม่สม่ำเสมอกันนะคะดินมันเป็นก้อนๆเนาะ ก็จะได้เป็นทรงของดินขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้นะคะแล้ววิธีการของเรานะคะคือจะใช้เป็นการมาร์คค่ะมาร์คก็คือแทนที่เราจะลบนะคะตัวของดินเนี้ยมันก็ยังอยู่นะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองวาดให้มันเต็มเลยนะคะโดยไม่ต้องนึกถึงตรงส่วนที่ว่ากระถางต้นไม้นี้มันบังเลยนะ คือเราทำแบบนี้เพราะว่าเวลาเรา อยากจะไปวาดกระถางต้นอื่นนะคะ แล้วเราจะได้ใช้อันนี้ได้นะคะแล้วเราก็แก้โดยการ mark เอาเนาะวิธีการ mark นะคะก็คือกด mark แบบนี้เขาจะขึ้นเป็น layer mask ขึ้นมานะคะเป็นสีขาววิธีการ mark คือเราก็ใส่สีดำเป็นการลบนะคะ แล้วก็ใช้ brush เดียวกับที่สร้างเลยนะคะ ลบ ลบนะคะ แล้วก็เราอยากให้ต้นไม้มันอยู่ตรงไหนของกระถางนะคะ ตรงกลางใช่ไหม แล้วก็ ใช้วิธีการแบบทำให้มันเป็นหยักๆๆๆอะค่ะ เหมือนเป็นคราบดินอยู่ด้วยนะ เหมือนมีก้อนดินอยู่ด้วยนะ แล้วเราก็ระบายตรงนี้ไปเลย ตัวกระถางเนี้ยมันก็จะกลับมานะคะ เป็นแบบประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้ถ้าเราลบเกินล่ะ ตรงนี้เราลบเกินใช่ไหมคะ ตรงนี้เราลบเกิน เราอยากจะเอากลับเข้ามานะคะ เราก็ใช้สีขาวค่ะ เป็นการเอากลับเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ตัวสีนี้มันก็จะกลับเข้ามาแล้ว แบบนี้นะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ สีขาวคือการเอากลับเข้ามา สี ดำคือการลบออกไปนะคะ ในนี้เราก็จะได้ลักษณะเหมือนเป็นน้อง cactus อยู่บนก้อนดินแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาวาดกระถางกันนะคะ กระถางปุ้ยจะใช้เป็นสีชมพูละกันนะคะ ต่อไปเราจะมาวาดกระถางนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer เข้ามานะคะ เลือกสีนะ ปุ้ยจะใช้สีนี้นะคะ ปุ้ยจะใช้ monoline ในการวาดลงมาก่อนเลย เดี๋ยวเรามาใส่แรงเงาที่ตัวกระถางกันนะคะ เราไม่อยากให้ออกนอกเส้นแล้วก็กด alpha lock เอาไว้นะคะ ใส่สีที่เข้มขึ้นนะ ให้สีอยากจะให้เงามันเห็นเป็นเงาของตัวกระถางมากขึ้นนะคะ ปุ้ยจะใช้เป็นวิธีการแบบ กำหนดเส้นเงามาเลยค่ะ ลากมาตรงๆดื้อๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอด้านนี้เราโดนแสงแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะมาเพิ่มเงาที่ด้านนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่ไฮไลท์ให้ตัว ขอบกระถางให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ปุ้ยจะใช้เทคนิคในการใช้เป็น sketch brush นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ ใช้สีเข้มเลยค่ะ เข้มที่สุดเลยนะ ลากตัดเส้นมาเลยค่ะ โดยวิธีการคือเกลี่ยขอบด้านในออกมาก่อนนะคะ เราก็จะได้ขอบที่เป็นแบบประมาณนี้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะสังเกตว่าด้านนี้ ด้านที่เป็นดินกับด้านที่เป็นขอบกระถางเนี่ยมันจะดูลอยๆถูกไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตรงด้านนี้มันจะเป็นด้านที่ไกลจากสายตา ด้านที่เป็นเนี้ยค่ะ ตรงกลางเนี่ยมันจะนูน มันจะใกล้จากสายตาแล้วก็เป็นส่วนที่โดนแดดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนตรงนี้จะสว่าง นะคะ แต่ส่วนที่เป็นด้านในที่ติดกับดินอ่ะมันจะต้องเข้มนะคะ เกลี่ยมาเป็น step หนึ่งนะคะ เป็นจางๆนะ แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงให้ตรงขอบ ให้มันเข้มๆอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าตัวกระถางต้นไม้เนี่ยมันมีความนูนของตัวขอบกระถางเข้ามาแล้วนะคะ ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ กับการทำด้านข้างเลยนะคะ ก็จะได้สีของ ตัวกระถางดินเผาแบบนี้แล้วนะคะ เราได้สีกระถางดินเผาได้สีของดินแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันทีหลังเนาะ เราทีนี้เราจะมาใส่รายละเอียดของตัวน้อง cactus นะคะ น้อง cactus เสน่ห์ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นจุดๆที่เขาจะมีหนามออกมาด้วยนะคะปุ้ยก็จะใช้เป็นสีที่เข้มเลยค่ะ กำหนดลงไปเลย จุดลงไปเลย เราก็จะได้เป็นจุดของ ตัวก้านของตัว หนามของน้อง cactus แล้วนะคะ จากนั้นนะคะปุ้ยก็จะใช้เป็นเส้นสีเหลืองก็ได้ค่ะ สีน้ำตาลก็ได้ค่ะ ใช้เป็นเส้น sketch brush เลยนะคะ วาดนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เป็นก้านของตัวน้อง cactus ค่ะไม่ต้องเป็นแบบองศา เดียวกันนะคะ ตัวที่เราจุดใหญ่นะคะ เราก็ลากเส้นให้มันยาวนิดนึงนะคะ ตัวที่มันเป็นจุดเล็ก เราก็ลากเส้นให้มันเล็กนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบดูแบบ ไม่แปลกเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวภาพของตัวน้อง cactus นะคะ มันจืดเกินไปอะค่ะ ปุ้ยก็จะเพิ่มเงาให้เขานะคะ โดยใช้สีที่เข้มที่สุดเลยนะ แล้วก็ใช้บรัชตัวเดิมเลย เพิ่มเงาเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนที่เป็นด้านหักนะคะ เพราะฉะนั้นเงาเขาจะต้องลงมาเยอะนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มตัวเงาตรง ตัวก้อนดินอีกนิดนึงนะคะ กด Alpha Lock เพื่อไม่ให้มันออกไปนะคะ ใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ ถ้าอยากได้เข้มกว่านี้อีกก็เลือกลงมาโดยการเลือกจะเลือกเป็นแนวเฉียงนะคะ กงงเราก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าสีนี้มันเป็นเงา ของโทนไหนนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงขอบค่ะ ถ้าอยากให้ดินมันมีความแบบว่าเห็นชัดยิ่งขึ้นนะคะ เราก็อาจจะเพิ่ม แบบ สีเข้มๆลงไปบ้างนะคะ อยากให้ดินมันดูมีไฮไลท์ขึ้นมานะคะ ก็จะใส่สีเหลืองที่สว่างขึ้นนะคะ กดบัตรให้เล็กลงนะคะ เพิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้อง cactus เป็นอะไรที่วาดง่ายนะคะ แค่เราสังเกตดีๆว่าส่วนไหนโดนบังส่วนไหนโดนแดดนะคะเราก็จะใส่เงานะคะ แล้วก็การกำหนด palette ของสีก็จะทำให้ภาพนะคะ ออกมาเป็นแนวโทนเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าใครสงสัยก็สามารถมาพิมพ์ถามได้ที่ message ของเพจ Mommy Work From Home ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนสวัสดีค่ะ